สวัสดีครับ ผมเช่นเคยครับกับช่อง KhnMeuxng Toy นะครับ ก็ วันนี้เรามีการ unbox เป็นกันดั้มงานเก่า ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากก่อนนะครับผม กดไลค์ครับ กด Subscribe กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งครับจะไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องเรา KhnMeuxng Toy ครับ โอเคครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้จะเป็นงานอะไรตัวอะไร ไปดูกันเลยครับ นี่มาแล้วครับ เป็นงาน อ่า SD กันดั้มตัวนี้เป็นพิเศษหน่อยคือในกล่องเนี่ยจะมี SD อยู่ทั้งหมด สาม ตัว นี่ครับมี มีอะไรเนี่ย มี เอ็ม เอส สิบ แซก เอ็ม เอส เอ็ม สาม กูแล้วก็ เอ็ม เอส เอ็ม X ก็เนี่ยครับด้านข้างกล่อง ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากล่อง ด้านข้างก็ประมาณนี้ครับ นี่เป็นรูปแบบ สาม ตัว จะบอกว่ามีลูกเล่นอะไรบ้างครับ นี่นี่ก็เนี่ยบอกเลยครับว่าดวงตาคือสามารถขยับได้ครับ มีมือขยับได้ แล้วก็ตัวนี้แขนยาวดวงตาขยับได้เช่นกัน แล้วก็ อ่าบริเวณนิ้วสามารถขยับได้ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเท้านี่ แล้วก็มีจุดเด่นตรงที่มี อ่ากรงเล็บ นี่ครับ เป็น SD รหัส สองศูนย์สาม สภาพกล่องก็ คือเป็นงานเก่าครับผม มันตามสภาพเลยครับ โอเค เราไป unbox กันดีกว่าครับผม ไป มาแกะกันดีกว่าครับ เนื่องจากสภาพกล่องมันยับเยินเลยทำการเปิดยากนิดนึงครับ หืมโห กล้องถึงขั้นแบบสายกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องเปิดแบบพิเศษหน่อยแล้วครับ โอเค ต้องทำการคว่ำเปิด เนี่ยครับด้านตัวกล่องสังเกตไหมครับ จะมีการอ่าสกรีนเป็นรูปเหมือนใบโบชัวอยู่ด้านหลังครับ ด้านท้ายกล่อง โอเค เนี่ยครับในกล่องก็จะมีคู่มือ นี่แล้วก็ประกอบตามเลยครับ นี่แบบง่ายๆครับ SD SD นี้เป็นกันดั้มแบบว่ามือใหม่ครับ คือต่อได้สบายๆเลยครับ แบบหัดต่ออะไรประมาณนี้ครับ นี่เป็นคู่มือการประกอบครับผม ถัดมา เนี่ยเป็นแผง นี่เป็นแผง C นี่สีน้ำตาลแล้วก็อีกแผงหนึ่งจะเป็น แผง B คือแต่ละแผงคือจะเป็นตัวเองเลยนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งนี่ก็หนึ่งตัวสองตัวแล้วก็ตัวที่สาม ประมาณนี้ครับ ส่วนถัดมานี่ เป็นส่วนของตัวไหนเนี่ยมีเท้ามาให้ครับแล้วก็เป็น มืออุ้งเล็บ นี่ เป็น part E แล้วก็ part เอ บี เอส ครับ แล้วก็มี part พี ซี มาให้อยู่ทั้งหมดสี่ part เนื้อพลาสติกเนี่ยผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ มีตำหนินิดหน่อยครับผมเพราะว่าเป็นงานเก่าแล้วครับงานนี้ตอนผลิตตอนปีอ่าผมขอดูแยกดูข้างกล่องแป๊บนึงครับ หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนกล่องนิดหน่อยนิดหน่อย โอเคมันไม่บอกครับผม แต่คิดว่าน่าจะนานแล้วครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับ นี่ทั้งหมดสามแผง เฮ้ยไม่ใช่ทั้งหมดสามแผงไม่ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งหมดห้าแผงครับไม่นับรวมแผง พี ซี นะครับ โอเค ก็มาสรุปกันเลยนะครับว่าเนื้องานเป็นยังไงครับเนื้องานก็ ทำออกมาได้ดีครับผมมีการ แยกชิ้นส่วน ก็สไตล์ SD ครับคือจะแยกไม่ละเอียดเท่า เอช จี นะครับแต่ก็ SD เมื่อก่อนเนี่ย งานแบบนี้ครับรายละเอียดจะมากกว่า SD ช่วงหลังนะครับ SD ช่วงหลังเนี่ยจะงานหยาบไปหน่อยครับ โอเคครับ ส่วนเรื่องราคาตัวนี้ อยู่ที่ เจ็ดร้อย ห้าสิบ บาท โอเคใครสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ก็ นี่ครับ ก็จบแล้วครับผมสำหรับตัว SD สามตัวในกล่องเดียวครับ three in one เนี่ยเรียกว่า three in one ดีกว่าโอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะอย่าลืมนะครับกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องเรา KhnMeuxng Toy ผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันครับสวัสดีครับ